ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Summoners War อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาลง dungeon ให้ดูนะครับ อันนี้เป็น dungeon ของ Monster Collab นะครับ ที่เราจะต้องไปกับ Monster Collab นี่เข้ามาอันดับแรกนะครับก็เป็น Rank Normal นะครับ เราก็จะเลือกนะครับ Monster ที่จะไปคู่กับเรานะครับ โอเค เราก็มาเช็คได้นะครับว่า บอสเป็น ธาตุอะไรนะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับว่าเราจะไปกับ monster ตัวไหน เช็ค status กันหน่อย โอเค โอเค อันนี้ก็ ธาตุไฟไม่มีนะครับ เราก็จะไปกับ ตัวนี้เป็น support ธาตุแสง โอเค เราจะไปกับตัวไหนดี อ่าไม่ใช่ธาตุน้ำแน่ๆนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปกับ โกโจแล้วกันนะครับเอาโกโจไปก่อนนะ แล้วนี่นะครับเป็นการเลือกนะครับไปซ้ายไปขวานะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมีถ้าเราเคลียร์นะครับเขาก็จะมี monster เพิ่มให้เรานะครับ ที่จะร่วมเดินทางไปกับเรานะครับ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่เป็นธาตุน้ำนะครับ ไปเป็นธาตุน้ำเลย monster ที่ตายนะครับในการเดินทางนี้นะครับเราจะไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับ ก็ จัดแจงเพื่อนๆให้ดีนะครับว่า monster ตัวไหนจะไปกับเรานะครับไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับ อ่าต่อไปจะเป็น ทักษะที่ จะติดตัวเราไปจนถึงบอสนะครับ จนถึง การเดินทางเลเวลต่อไปนะครับ นี่นะครับ Increase attack bar of all ก็แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ ตัวนี้จะมี คู่ไปด้วย เดี๋ยวเรา เลือกอันนี้ไปเลย ตรงกลางนะครับจะเป็น monster ที่จะเดินทางไปกับเรานะครับเป็น support นะครับ ก็ให้เราเลือกได้เลยนะครับว่าเราจะเลือกตัวไหนนะครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับก็จะมี หมาแสงนะครับ นี่ อ่า ก็แนะนำให้เลือก ตัวแทงไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะเลือกธาตุมืดไว้ก่อนเลยครับ เลเวลต่อไปเลยครับเร็วๆ อันนี้เป็นธาตุมืดนะครับ เอาแสงออกก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราเอา support ไปอีกตัวหนึ่งครับ ก็ แนะนำให้เอาตัวที่ใส่ rune ดูดเลือดไว้นะครับ มันก็จะ ทำให้ support เรา heal เราทันนะครับแล้วก็สามารถดูดเลือดเพิ่มเลือดตัวเองได้นะ ไม่งั้นจะเสีย monster ไปเลยนะครับโดยที่ เราไม่สามารถใช้ได้อีกนะครับ ก็ หนึ่งหนึ่งการเดินทางนะครับ monster ตัวไหนตายนะครับก็จะ ไม่สามารถใช้ได้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ ระวังกันให้ดีๆนะครับ การเลือกอ่าก็สำคัญนะครับ การเลือกต่อสู้นะครับ ถ้าเราเลือกที่มันมีบอสนะครับ ถ้าเราตีบอสตายก็จะชนะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกเป็น monster ธรรมดานะครับ เราจะต้องฆ่าทุกตัวนะครับ เราก็เลือกอันที่มันมีบอสนะครับ มันก็จะชนะเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นทักษะติดตัวอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็จะมาเลือก เลือกการลดดีกว่าครับ ลดไหม เดี๋ยวเราจะเลือก บอม ลด defense หรือบอมดีนะ โอเค เดี๋ยวเราเลือกลด defense ไปก่อนนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดนะครับ ถ้าเรามี ทักษะติดตัวสีม่วงนะครับ ก็เข้าไปที่อัปเกรดนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีก็ไปต่อเลยครับ โอเค เป็นธาตุมืดเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรา เอา monster ไปช่วยนะ ก็ เลือกยากอยู่เหมือนกันนะ อันนี้ เอาตัวนี้ก็ได้ครับ เป็น monster ที่เราเลือกเพื่อที่จะมา support เรานะครับ ต่อเลย ก็ มีทักษะในการโจมตีติด stun นะครับ ก็ จะทำให้เรา เคลียร์ภารกิจได้ง่ายขึ้นนะครับ อืม ก็อาจจะมีเสียง เด็กน้อยนะ เพราะว่า เจ้าแฝดก็อยู่นี่นะครับ ก็ เออ เลี้ยงลูกไปด้วยนะ อ่า อัดวิดีโอไปด้วยนะครับ โอเค ดีนะครับ ตัวนี้ตีติดสตันไปด้วยนะครับ อ่า เยี่ยมยอด เนี่ยครับ ถ้าปล่อยให้มัน auto นะครับ มันก็จะตีตีไปเรื่อยนะ พอมาถึงระดับนี้นะครับ แนะนำให้ อ่า เคลียร์บอสอย่างเดียวนะครับ mini boss นะครับ อ่ะ นี่นะครับ เป็น skill ที่ติดตัวเราเป็นสีม่วงนะครับ ก็อันนี้เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ เพิ่ม critical rate นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่า เอา เราเอาบล็อก benefit นะครับ อันนี้เป็นธาตุไฟนะครับ ธาตุไฟเราก็เอาเป็นน้ำ เปลี่ยน โกโจ ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าธาตุอะไรแพ้ธาตุอะไรนะครับ รู้แต่ว่าน้ำชนะไฟครับ ไฟชนะลมนะครับ แต่ไม่รู้แสงกับมืดเนี่ย มันแพ้อะไรนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้กดเล่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ มันจะได้ทีเดียวไปเลยนะครับ อ่า เสียไปหนึ่งตัวแล้วนะครับ monster โอเค monster ที่เราเสียไปนะครับ ไม่สามารถเลื่อนได้อีกรอบหนึ่งนะครับ When land critical hit when attack โอเค ต่อไปเป็นบอสนะครับ อ่า บอสตัวนี้เป็นธาตุลมนะครับ บอสเป็นธาตุลมเราก็จะ เอาเป็นธาตุ ไฟนะครับ มืดก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นธาตุลมไปด้วยนะครับ อ่าธาตุลม ตัวนี้ไม่จำเป็นนะครับ อืม ไม่แน่ใจ โกโจไม่ต้อง เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแล้วกันครับ ก็เป็นเซตนี้นะครับ ก็แนะนำให้ อ่า ออโต้ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องตีลูกน้องนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะหมู่หรือจ่านะครับ โอเค ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ หนึ่ง part นะครับสำหรับ rank normal นะครับ ก็อาจจะมีเสียงเด็กก็ขออภัยนะครับ พอดีลูกๆเล่นกันอยู่นะครับ ก็ยังขวบกว่าๆอยู่นะ เออ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน part ต่อไปนะครับ ใน dungeon อ่า level hard นะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ